ลูกน้อยในช่วงวัย ห้าถึงหก เดือน เป็นช่วงวัยที่ทำให้ทุกๆบ้าน ได้ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของลูก ทั้งนั่ง คว่ำ หรือเริ่มคลาน มาเช็คไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เจ้าตัวเล็กของเราเขาเก่งไปถึงไหนแล้ว
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ช่วงวัย ห้าถึงหก เดือน ลูกจะเริ่มยันตัวขึ้นจากท่านอนคว่ำ โดยเหยียดแขนตรงทั้งสองข้างได้แล้ว บ้านไหนลูกน้อยยังทำไม่เก่ง ลองใช้เทคนิคง่ายๆนี้ไปฝึกกันค่ะ ช่วยกันจัดให้ลูกนอนคว่ำ แล้วถือของเล่นที่มีเสียงไว้ด้านหน้าเหนือหัวลูก จากนั้นเรียกชื่อเขาให้มองดู แล้วเคลื่อนของเล่นให้สูงขึ้นเหนือหัวไปอย่างช้าๆ เพื่อให้เขาพยายามยกหัวตาม โดยเขาจะค่อยๆใช้มือยันพื้นไว้ แขนเหยียดตรงจนหน้าอกและท้องพ้นพื้นได้ค่ะ
อืมเออเออนี่คนเก่งดูนี่ดูนี่ดูนี่เอาไหมคะเอาไหมลูกเอาไหมครับจุงจริงจุงจริงเอาไหมลูกอือเอานี่ไหมลูกมาดูนี่นะ ดูนี่นะคะนะอีกนิดนึงนะลูกนะ อีกนิดนึงลูกโอ้เก่งมากเลยลูกหนูดูนี่นะครับนี่เก่งจังเลยลูกโอ้คนเก่ง จุงจริงจุงจริงเออเก่งมากเลยลูกอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงเอาไหมครับโอ้เก่งมากเลย
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกน้อยช่วงวัย ห้าถึงหก เดือนตอนนอนหงาย พร้อมจะเอื้อมมือหยิบและถือวัตถุไว้ได้แล้ว ลองใช้เทคนิคนี้ไปฝึกกันค่ะ จัดให้ลูกนอนหงาย เขย่าของเล่นใกล้ๆในระยะที่ลูกเอื้อมถึงได้ ถ้าลูกไม่เอื้อมมือออกมาคว้า ให้ใช้ของเล่นแตะเบาๆที่หลังมือเขา หรือจับมือลูกให้เอื้อมมาหยิบ ทำซ้ำๆจนลูกเราสามารถเอื้อมมือมาหยิบของเล่นได้เอง การแขวนโมบายของเล่นในระยะที่ลูกเอื้อมถึง เพื่อกระตุ้นให้เขาสนใจคว้าหยิบเล่นเอง ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยได้ค่ะ
จึ๊กจึ๊กคนเก่งเอาไหมลูกนี่นี่ไงที่หนูชอบเอาลองจับดูโอ้โอ้โอ้เออเออคุยอะลูกเออเออเอออีกนิดนึงโอ้ใกล้แล้วโอ้คนเก่งคนเก่ง เก่งมากเลยโอ้ โอ้เก่งจังเลยเก่งมากเลยลูก
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกน้อยช่วงวัย ห้าถึงหก เดือนจะหันตามเสียงเรียกได้แล้ว การฝึกให้ลูกน้อยหันตาม ควรฝึกในห้องเงียบๆ ไม่มีเสียงอื่นรบกวนนะคะ ให้ลูกนั่งบนเบาะนอน โดยใช้เบาะช่วยพยุงด้านหลังไว้ พูดคุยกับลูกด้วยเสียงปกติ รอให้เขาหันมาตามเสียง แล้วยิ้มและเล่นด้วย ถ้าลูกไม่ยอมมอง ให้ประคองหน้าหันไปตามเสียง จนลูกทำได้เอง หรือพูดเสียงดังขึ้น เมื่อลูกหันมอง ก็ค่อยๆลดระดับเสียงลงจนเป็นปกติค่ะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้นครับ คนเก่งหันมาหาแม่เลยลูกข้าวปั้นครับแม่อยู่นี่ครับ อืมข้าวปั้นครับข้าวปั้นครับ ข้าวปั้นเอ๊ะเอ๊ะจ้าเอ๊ะเก่งมากเลยลูกเออหันมาหาแม่ลูกเออเออเก่งจังเลย
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกน้อยช่วงวัย ห้าถึงหก เดือน จะเลียนแบบการเล่นทำเสียงได้แล้ว ลองฝึกแบบนี้ สบตาและพูดคุยกับลูก มันทำเสียงจุ๊บจุ๊บ หรือเดาะลิ้น หรือพูด ว่า ว่า แล้วจับมือลูกมาไว้ที่ปาก แล้วขยับมือตีปากเบาๆ กระตุ้นให้เขาออกเสียงทำให้ลูกดูหลายๆ ครั้ง แล้วเว้นช่วงรอให้เขาทำตามบ้าง จนลูกสามารถเลียนแบบเสียงได้ หรือจะร้องเพลงง่ายๆที่มีเสียงสูงๆต่ำๆให้ลูกฟังบ่อยๆ เช่นเพลงช้าง เพลงเป็ดอาบน้ำในคลอง รับรอง ทั้งเลียนเสียงทั้งเต้นดุกดิกตามเลยล่ะค่ะ
พูดตามแม่นะว้าวว้าวว้าเออจาว้าว้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บว้าว้าว้าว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 เอาเอาว้าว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 อะจุ๊บอะดึงดึง เก่งมากเลยลูกโอ้เก่งมากเลยลูกเข้าไป แล้วก็อีกทีหนึ่งลูกอ้าอ้าว้าวว้าว โอ้ว้าเก่งจังเลยเก่งมากเลยลูกตบมือเก่งเก่งเฮ้ยพูดอีกรอบหนึ่งนะลูกเข้าปั้นอ่ะว้าวว้าว ว้าวว้า เออเก่งมากเลยลูก
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกน้อยช่วงวัย ห้าถึงหก เดือน จะเริ่มสนใจฟังคนพูด และสามารถมองไปที่ของเล่นเวลามีคนมาเล่นด้วยได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ ด้วยการให้ลูกนั่งหันหน้าเข้าหาเรา แล้วเรียกชื่อและสบตา พูดคุยกับลูก เมื่อลูกมองสบตาก็นำของเล่นมาชวนคุย ให้อยู่ในระดับสายตาเขา จากนั้นลองพูดคุยเกี่ยวกับของเล่น เช่นวันนี้แม่มีพี่ตุ๊กตามาเล่นกับหนูด้วยนะ พี่ตุ๊กตาน่ารักมากเลย มีผมสีเข้มๆ ใส่ชุดสีชมพูสวยเชียวล่ะ
เออดูนะลูกนี่ ข้าวปั้นดูนี่สิพี่หมีตุ๊กตาตัวใหญ่ เออดูสิลูกพี่หมีใส่ชุดสีแดง นี่เออลองนะลูก ดูลูกนี่พี่หมีตัวนี้นะมีโบด้วยลูกดูพี่หมีมีตาด้วยชอบไหมคะดูนะคะดู ดูนะลูกดูพี่หมีใส่กางเกงยีนด้วยลูกเด้อเอาไหมคะหนูชอบพี่หมีไหมคะ ดูลูกนี่นะครับ เอาปั้นดูนะลูกนี่
และนี่คือพัฒนาการของลูกน้อยช่วงวัย ห้าถึงหก เดือน คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยกันหากิจกรรมสนุกๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้ดียิ่งขึ้น ให้ลูกน้อยของเราทั้งแข็งแรงและมีพัฒนาการด้านต่างๆอย่างสมวัยนะคะ